ครับสวัสดีพี่ปัญญา
ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยครั้งนี้เป็นไงครับการเลี้ยงโคนมของพี่ เอ่อผมก็เลยอยากจะถามพี่ว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงโคนมพี่เริ่มมายังไงเนี่ย
ครับผม เอ่อที่ที่ฟาร์มที่ฟาร์มผมนี่ก็จะเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่วัวตัวเดียวนะครับ
วัวตัวเดียว
ครับเลี้ยงตั้งแต่วัวตัวเดียวมา จนปัจจุบันนี้มีทั้งหมดณวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยกับสองตัว
เหรอพี่เริ่มจากพศไหนนะ
ครับ ผมเริ่มตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ยี่สิบสามถ้าถ้าประสบการณ์วันนั้นถึงวันนี้ประมาณกี่ปี
ก็คือ ก็ประมาณสามสิบอ่าสามสิบสามปี
สามสิบสามปี
ครับผม
เริ่มต้นเลี้ยงเลยพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงยังไงสมัยนั้น
ครับตั้งแต่เริ่มแรกๆนะที่เรามีวัวน้อยๆมีตั้งแต่หนึ่งตัวเนี่ย นะเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็ค่อนข้างจะหาได้ไม่ยากนักสมัยนั้นเราก็ไปหาเกี่ยวตามตามหัวไร่หัวนาที่สมัยนั้นยังมีคนเลี้ยงน้อย
ตอนนั้น อ๋อเลี้ยงเลี้ยงน้อยใช่ไหม
ครับอย่างน้อยอย่างมากก็มีแค่วัววัวไทยเป็นหญ้าพื้นบ้าน
เป็นหญ้าอะไรพี่ตอนนั้น
แถวบ้านเราหญ้าที่ที่วัววัววัวไทยเรากินนะก็ก็ใช้ได้หมด
หญ้าพื้นบ้านไม่ไม่ยังไม่มีหญ้าพันธุ์นู่นพันธุ์นี่ไม่มี
ยังไม่มีฮะก็มีมีอย่างดีก็เป็นพวกหญ้าขน
หญ้าขนอ๋อเป็นหญ้าอาหารเป็นยังไงเมื่อก่อนอ่ะ
ครับอย่างดีก็เป็นพวกหญ้า สมัยก่อนอาหาร อาหารข้น
อาหารอ่าเป็นอะไร
อาหารข้นก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นพวกลำ อ่าเป็นลำมีปลายข้าวมี
แล้วพี่พี่รู้ได้ไงมาผสมเนี่ย
อ่าสมัยนั้นรุ่นรุ่นผมนี้เขามีสำเร็จแล้วมีทำขายแล้ว
อ๋อมีทำขายแล้ว
มีทำขายแล้ว
เป็นอาหารผงใช่ไหมเป็นผง
นะครับเป็นเป็นผงครับเป็นเป็นลักษณะเป็นผงเป็น
จากโรงงานหรือจากสหกรณ์
อ่าจากสหกรณ์สหกรณ์ก็จะทำบริการให้กับสมาชิก
อ๋อจากสหกรณ์มีแล้ว มีอะไรบ้างนะพี่
ก็ที่ที่เราดูก็จะมีที่เห็นมันมันเป็นชิ้นๆอยู่ใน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 อาหารก็จะมีมันเส้น
ที่เห็นอ่า อ่าอะไรอะไรบ้างครับ มันเส้น
มี ข้าวโพดบด
อ่า
มีกากปาล์มกากมัน
อ่า อ่า
มีปลายข้าว
อ่า
มีรำ
โอ้ทำไมพี่ต้องให้กินอันข้นทำไมอ่ะ
ก็ก็
มันกินหญ้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ตรงนั้นเรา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 ไม่มีความรู้มาก่อนแต่ว่าเรารู้แต่ว่าถ้าเลี้ยงวัวมันต้องกินสองอย่างก็คือ
อ่า อ๋อ
กินหญ้าแล้วต้องมันยังไม่พอ
ไม่พอ
เราต้องกินอาหารข้นด้วยมันจะได้ได้น้ำนมมากขึ้น
อ๋อ
นะฮะ
คือ
พอหลังจากนั้นมาเราก็จะเริ่มคือคือผมเองเป็นคนที่ ที่ไม่ได้หยุดนิ่ง
อ่า
คือคือเราเรามาทำอาชีพตรงนี้ด้วย
อ่า
เราก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของของการเลี้ยงโคนม
ครับ
เราก็ไปศึกษาสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเราก็
ครับ
หาจากผู้รู้ถามจากผู้รู้บ้าง
ครับ
นะถามจากศึกษาจากเอกสารตำรา
อ๋อ
เรียน เอาตรงนั้นมาเราซื้อหนังสือมาไปผมเป็นคนชอบที่ชอบชอบศึกษาเพิ่มเติมตรงนั้น
คือ ศึกษาโอเคอ่า
ก็ก็ ศึกษาจากของกรมบ้าง
อ่า
คำแนะนำในการเลี้ยงโคนมคู่มือการเลี้ยงโคนมของกรมบ้างเราก็มาศึกษาเรามาอ่าน
อ่าอ่า ครับ อืม
เรามาอ่านก็เอามาประยุกต์ใช้ในฟาร์มของเรา นะครับ
นั่นคือความรู้นะฮะ
ครับตรงนี้เราเริ่มเราเริ่มจะใช้ตรงนี้เข้ามา
ใช่ไหมฮะ เริ่มเริ่มใช้ความรู้ล่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นไงครับพอใช้ความรู้มันดีขึ้นไหม
อพอเรามาใช้ตรงนี้มันก็ ดีกว่าที่เราเลี้ยงแบบว่าเลื่อยเปื่อยไม่มีจุดมุ่งหมาย ครับตรงนี้เราพอเราเริ่มเริ่มเอาวิชาการเข้ามาบริหารจัดการในฟาร์มเราเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะจะรู้ถึงว่า วัวตัวนี้
อืม
ให้น้ำนมเท่าไหร่
อืม
ควรจะได้รับ อาหารหยาบเท่าไหร่อาหารข้นเท่าไหร่
อ่าฉะนั้นฉะนั้นผมก็จะถามพี่แหละว่า
นะ
ถ้าเริ่มจาก ลูกวัวเลยดีกว่า
ครับผม
พี่เลี้ยง ลูกวัวยังไง แรกเกิดมันพี่ทำยังไง
ลูกวัวของเราที่ฟาร์มพอ เกิดแรกเกิดเลยนะครับ
อ่า
เราก็จะ แยกแยกออกมาให้ให้อยู่คนละที่กันก็คืออาจจะมาอยู่ที่
คนละที่กัน
กรงอนุบาล
กองอนุบาล
ครับผมณปัจจุบันนี้นะครับ
ครับแล้วไงทำไงต่อ
ครับหลังจากนั้นประมาณอ่าสามชั่วโมงเราก็จะ ไม่เกินสามชั่วโมงเราก็จะป้อนนมน้ำเหลืองนมน้ำเหลืองครับนมน้ำเหลืองแต่ที่เรารีดจากจากจากแม่เขา
ว่านมน้ำเหลือง จากแม่เขา
ครับอ่าหรือบางทีเราเราไม่อยากรีด นะเรามันเป็นภาระยุ่งยากบางบางบางตัวเป็นวัวสาวซึ่งยังไม่เคยรีดนมเลยเนี่ยก็จะค่อนข้างจะลำบาก
เออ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  ลำบาก
นะเราก็จะมีการเก็บ เก็บนมน้ำเหลืองของตัวอื่นที่ที่
อ๋อ
ค่อนข้างมีคุณภาพเก็บใส่ช่องฟรีซเอาไว้
มากินแทนกันได้
ครับเวลาอะไรจะกินเราก็มาอุ่นหน่อย
มาอุ่นหน่อย
มาอุ่นแล้วก็ให้กินมื้อแรกไปก่อน
ต้อง เพียวๆเลยไม่รู้ต้องเติมน้ำอะไรไงฮะ
ไม่ต้องเติม
เป็นนมเพียวเลย
เราเราครับเป็นนมเพียวๆเลย
แล้วพอไหมครับกับ กับอัตราส่วนระหว่างตัววัวกับนมเนี่ยพอไหม
มื้อแรกเราก็ให้ประมาณหนึ่งกิโล
มื้อแรกหนึ่งกิโล
มื้อแรกอยู่ประมาณนั้นเพราะว่า
อ๋อ
วัวก็ยังยังกินไม่เก่ง
การกินมันกินกี่มื้อฮะหรือยังไง
วันหนึ่งให้กินสองมื้อ
กินสองมื้อ
ครับสองมื้อ
ก็ตกวันหนึ่งก็สองสองกิโล
วันละสองกิโล ครับแรกๆนะวันแรก
อ๋อวันแรกๆแล้วต่อไปทำไงต่อครับหลังจากนั้นแล้ว
ๆ หลังจากกินนมน้ำเหลือง หมดแล้วเลิกเลิกเลิก
หมดแล้ว กี่วันฮะนู่นเออ
เราเราใช้อยู่อยู่ประมาณ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็
นมเหลืองจะมีประมาณสัปดาห์
เราให้กินนมแม่ก็เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ครับครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็ให้กินนมแม่ของตัวอื่นด้วยปนกัน
เป็นนมแม่เลยนะ
คือคือคือเราเรานมที่เรารีดไปส่งนี่นะพอหลังจากเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยเราก็จะ
ถือว่าเขาเรียกอะไรนมถ้าหลังจากหมดน้ำนมเหลืองแล้วเป็นนมเขาเรียกเป็นภาษาอะไรครับเป็นนมนมดิบนี้ป่ะ
ครับเป็นนมดิบที่ที่เราเราใช้บริโภคเนี่ย
นมดิบนะ อืมเป็นนมบริโภคที่ให้ให้กินยังไง
เป็นน้ำนมดิบ เราก็ พอหลังจากเจ็ดวันนี้เราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไป เพิ่มกันอยู่ที่ประมาณมื้อหนึ่งอยู่ที่ประมาณสองกิโลกรัมต่อต่อหนึ่งมื้อ
มือ
นะครับ วันหนึ่งก็จะใช้ประมาณสองมื้อสี่กิโลกรัมต่อวัน
ถ้ามีสักสามสี่ตัวก็ว่ากันไป
ครับก็ชั่งชั่งตาม
ช่าง ช่างตามนั้นเลย
ตามนั้นเลย
คือแบบเดียวกันเลยทุกตัว
ครับแบบเดียวกันทุกตัว
แล้วหมายถึงว่าให้กินนานไหมครับ
ก็ให้กินนมนมดิบที่เป็นนมนมสดที่เรารีดเนี่ย
อ่าอ่า
อยู่ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
นะพอหนึ่งเดือนปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มใช้นมผง
อ๋อนมแม่ในหนึ่งเดือน
นมผงสำเร็จ ครับนมผงมามาละลายน้ำ
ปัจจุบันนี้ก็ทำอย่างนี้แหละครับ
ครับปัจจุบันนี้ทำอย่างนี้อยู่
นมนมแม่หนึ่งเดือนแล้วมาเริ่มต้นนมผงอีก
อ่า พอเดือนที่สองเริ่มขึ้นเดือนที่สองเราก็ นมแม่กับนมผงปนกัน
อ่า บนกัน
ปนกันแล้วก็มื้อหนึ่งละลายน้ำตามอัตราส่วนของนมแต่ละยี่ห้อ
อ่า อ๋อเดือนสองหมายว่ายังยังต้องใช้นมแม่อยู่ครึ่งหนึ่ง
อ่ะฮะ
นมผงครึ่งหนึ่ง
ครับแรกๆก่อน
นมผงประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นเป็นอัตราส่วนเป็นช่าง
นะ อ่า มันหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งนมผงหนึ่งกิโล
อ่า
ต่อน้ำประมาณแปดกิโล
อ่า
ครับเราลายเสร็จได้ได้สัดส่วนเท่าไหร่เราเราดูว่าวัวเรากินกี่ตัวเราก็จะละละลายตามตามนั้น
วันนี้ก็ทำอย่างเงี้ย
ครับผมเสร็จแล้วก็เอามาผสมนมแม่ครึ่งหนึ่งก่อนแรกๆครึ่งหนึ่งก่อน
โอ้ อ่า ครึ่งหนึ่งก่อนอ่าอ่า
พอได้สองเดือนประมาณสองเดือน
ครับ
สองเดือนคราวนี้เราตัดนมแม่ออก
ตัดนมแม่ออก
ก็เหลือนมผงอย่างเดียว
นมผงอย่างเดียว
ครับนมผงอย่างเดียวก็ให้ให้กิน จนถึงสามเดือน
อ๋อ
พอถึงสามเดือนเราก็หย่านมเลย
อ่าหย่านมเลยแล้วแล้วในช่วงระหว่างนั้นมีเลี้ยงอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับ ระหว่างหลังจากเจ็ดวัน
หลังจากเจ็ดวัน
หลังเจ็ดวันแรกเนี่ย
ครับ
ถึงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยนะ
ครับ
หลังจากเจ็ดวันที่กินน้ำเหลืองเราก็จะเริ่มมีเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาจะมีอาหารอาอาหารข้นสำหรับเลี้ยงลูกวัวเกิดขึ้นสมัยก่อนไม่มี
อาหารข้น อ๋อ
สมัยนี้มีแล้วเราก็ จะเอาอาหารสำหรับลูกวัวนะ
อืม
ค่อยๆเสริมหัดให้เขาเลียกินทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อาหารลูกวัวนี่
ขึ้นไป อ่า
มันเป็นยังไงเป็นโปรตีนอะไร
อ่าเป็นโปรตีนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มียูเรียเป็นส่วนผสม
ไม่มียูเรีย
ครับไม่มียูเรีย
พอรู้ไหมว่าเป็นผงไหมเป็นผงไหม
อาหารลูกวัวนี้ปัจจุบันนี้เป็นเป็นเม็ดสำเร็จ
ลูกวัวเป็นผงไหม อ่าพอนั้นพี่ภายในสามเดือนพี่ก็เริ่มหัดกิน
เริ่มหัดกินอาหารข้น
อาหารข้นอ่าแล้วก็
ปน กับนม
กับนม
ครับอาหารข้นกับนมไปเนี่ยประมาณ หนึ่งเดือน คือเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยกินอาหารข้นตลอดไปเลยเพียงแต่เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ
แยกถังแยกได้ไหมระหว่างอาหารข้นกับนมเนี่ยหรือว่าอยู่รวมกัน
แยกกันแยกกัน
แยกกันนะคืออันนี้ถังนมอันนี้อาหารข้นใช่ไหมครับ
กินนมเสร็จ ครับ ครับกินนมอ่าคือคือบริเวณที่กินคือที่เดียวกัน
อ๋อที่เดียวกัน
ที่เดียวกันแต่ว่าภาชนะที่ใส่
จะคนคนละคนละอย่างอ๋อ
คนละอย่าง หรือว่าใบเดียวกันแต่ล้างก่อน
โอเค
ล้างก่อนคือให้กินคนละครั้งไม่ได้กินพร้อมกันคือกินนมเสร็จกินนมเสร็จก็อาหารข้นตามไป
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็อาหารข้นนี้ก็จะตั้งอยู่งั้นทั้งวัน
เป็นทั้งวันเลยนะประมาณเออให้ประมาณสักเท่าไหร่เนาะ
กินกิน กินหมดไม่หมดก็
เป็นก็เลยเป็นกำมือหรือว่าเป็นเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นช่างได้ประมาณสัก
อ่า ก็ก็เริ่มตั้งแต่ น้อยๆก่อนคือคือทีแรกเราให้ให้น้อยก่อน เอ่อมันเหลือ
อืม
ถ้ามันเหลือมันเหลือเราก็ลดลง
ลดลง
เพราะมันมันถ้ามันหมดเราเพิ่มขึ้นหน่อยจนกระทั่งได้ประมาณ สักหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลต่อวัน
ต่อวันใช่ไหมครับ
นะครับต่อวัน
อ๋อพอมาเริ่มแบบ
เริ่มจากน้อยๆไปฮะกินได้หนึ่งกิโลต่อวัน
ได้กินได้เริ่มกินได้ดีปั๊บ หนึ่งกิโลต่อวัน
ครับผม
จนครบถึงสามเดือน
กินไปเรื่อยๆ
กินไปเรื่อยๆอ๋อ
กินไปจนเป็นแม่วัวอะไรเนี่ยก็แต่จะจะเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่า เดี๋ยวพอหมายถึงว่าพอ
นะตอนเป็นเป็นลูกวัวนี้เราก็กินอาหารสูตรหนึ่ง
พอช่วงที่หย่านมสามเดือนนี่วัวก็เริ่มกินนมเป็น
กินอาหารข้นเป็น
กินอาหารคนกินหญ้าอย่างตอนนั้น
กินหญ้าหญ้าเรายังไม่ให้กินเดือนแรก
อ๋อเดือนแรกไม่กิน
เดือนแรกยังไม่กินพอเริ่มเริ่มเดือนที่สองเราก็จะเริ่มหัดกินอาหารหยาบ
แล้วเริ่มกินตอนไหน อาหารหยาบอ่า
เริ่มกินอาหารหยาบ
อาหารอาหารหยาบนี้คือหญ้าเป็นหญ้ายังไงครับหญ้าสดหรือหญ้าแห้งหรืออะไรยังไง
การนม อาหารหยาบเราก็จะใช้เหมือนกับอาหาร แม่วัวที่เรามีอยู่
อืม
เพราะที่ที่ฟาร์มเราไม่มีหญ้าให้กิน ที่ฟาร์มนี้บอกตรงว่าเราเราไม่มีแปลงหญ้าตั้งแต่เริ่มเลี้ยงวัวตัวแรกมา
เนอะ
นะถึงปัจจุบันเราไม่ได้เลี้ยงด้วยเราไม่มีแปลงหญ้าที่จะ
อาหารหยาบที่ใช่อะไรล่ะ
เอามาเลี้ยง ณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับปัจจุบันอาหารหยาบก็จะมีที่ใช้อยู่มีสามอย่างด้วยกันก็คือมีมีเปลือกสับปะรด
เออ อืม
มีกากเบียร์
อืม
มีต้นข้าวโพดโม่
ข้าวโพดโม่
ครับผมมี
สามอย่างนี้นะ
ปัจจุบันนี้ใช้สามอย่าง
ไอ้นี่คือ มารวมกันให้กินหรือว่า
เราเราเรา ผสมเป็นลักษณะคล้ายๆ
ผสม
ที เอ็ม อาร์
อืม
ผสมเข้าไป วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีอยู่หลักๆก็จะมีอยู่สามอย่าง นะครับ อ่าอย่างแรกก็คืออันนี้เป็นข้าวโพด เป็นข้าวโพดสับ นะครับเป็นข้าวโพดสับต่อไปก็เป็นจะเป็นอ่ากากเบียร์สดนะครับเป็นกากเบียร์สด ครับและอีกอย่างหนึ่งที่จะใช้ก็ หลักๆที่จะใช้อยู่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเดิมเป็นเปลือกสับปะรด นะครับเป็นเปลือกสับปะรด ทีนี้ในในฤดูนี้ นะโรงงานเขาเขาปิด ฉะนั้นเปลือกสับปะรดที่เราใส่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆที่เขาเรียกว่าไซเลสนะก็จะมีอย่างอื่นปนมาด้วย อาจจะมี เง่าเง่าสับปะรดมีเปลือกสับปะรดแล้วก็มี เปลือกข้าวโพดปนแกนโม่ปนกันมานะแต่โดยปกติถ้าฤดูปกตินะเราจะไม่ใช้ตัวนี้ เราจะใช้เปลือกสับปะรดอย่างเดียวนะครับเป็นลักษณะ เป็นดั้มกองคล้ายๆกากเบียร์นะเราใช้รถตักตักเอา นะครับอันนี้จะ ต้นทุนจะสูงกว่าที่เขามาส่งเป็นคันรถนะครับ วัตถุดิบหลักๆที่จะใช้ก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับมี ข้าวโพดสับมีกากเบียร์มีเปลือกสับปะรดแล้วก็เป็นอาหารสำเร็จรูปรวมกันนะครับแล้วก็จะไปใส่ใน รถผสม ที เอ็ม อาร์ นะครับ
พอหย่านมปั๊บเริ่มเป็นวัวรุ่นใช่ไหมพี่
อ่าเริ่มเป็นวัวรุ่น
ทีนี้สูตรอาหารวัวรุ่นกับวัวนี้เหมือนกันไหม
อ่าสูตรอาหาร อาหารหยาบก็จะใช้อย่างเดียวกัน
อย่างเดียวกันแล้ว
อ่าแต่ว่าอาหารข้นก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรพอวัวรุ่นเนี่ยหลังจากสามเดือนหย่านมไปแล้วเราก็จะใช้อาหารสูตร
อาหารข้น
สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์วัวรุ่นนะ
ครับอาหารข้นสูตร สิบสองเปอร์เซ็นต์
น้อยน้อยไปพี่หรือว่าพอดีตามความคิดพี่
อ่า อันนี้เราเราเราดูจาก
ดูจากอะไรครับ
คำแนะนำของของ ของบริษัทที่ขายอาหาร
อ่า
แล้วก็จาก สัตวแพทย์ที่มาดูแลฟาร์มว่า
อ่า อ่า
แล้วก็จากการศึกษาที่เรา
อ่าอ่า
ศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณวัวเนี้ย
อ่า
วัววัวที่หย่านมแล้วเนี่ยก็ควรจะกินอาหารอยู่ประมาณโปรตีน
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอ
โอเคละนี่เป็นวัวรุ่นแล้วนะ
ครับ ครับผม
แล้วต่อไปเป็นจากรุ่นมันต้องเป็นโคสาวถูกปะ
อ่า ครับโคโครุ่นกับโคสาวนี่จะใช้อาหารสูตรเดียวกันตลอด
อาหาร อ่า สูตรเดียวกันตลอด
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อ่าแล้วก็อาหารหยาบกินเหมือนเดิม
อาหารหยาบก็กินเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าให้ปริมาณเพิ่มขึ้นตามตามน้ำหนัก
เพิ่มขึ้นตาม
ตามตามตาม เรียกว่าตามรุ่นของเขา
ตามตามความต้องการเขาอะนะ
ตามความต้องการของเขา
อ่าโอเค
จากตัวเล็กก็กินน้อยหน่อยอะไรเงี้ย พอเป็นวัวสาวท้อง
อ่า
ท้องก็จะเปลี่ยนอาหารเป็นสูตร
อ่า
สูตรสิบหก
สูตรสิบหก
ตอนนี้วัวเริ่มอุ้มท้องแล้วก็จะใช้เป็นสูตรสิบหก
อุ้มท้องเดี๋ยวยังไม่คลอดนะเป็นสูตรสิบหกไป
ยังไม่คลอดก็จะใช้เป็นสูตรสิบหกเรื่อยมา
สิบสองแล้วมาสิบหก
สิบหกมา
อันนี้ยังตามสูตรวิชาการอยู่ใช่ไหม
ก็ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่นะ
ก็ก็ก็เป็นอ่า
เป็นอาหาร
เป็นวัวอุ้มท้อง
อุ้มท้องเป็นอาหารเม็ดนี่นะที่ตามหลักวิชาการ
รีดนมด้วย ก็เป็นอาหารเม็ด ครับผม
พอมาเป็นแม่สาวท้อง ทีนี้พอคลอดปั๊บ ลูกกลับมาทำการจัดการที่เราพี่อธิบายแล้วเมื่อกี้
อ่า ครับ
ลูกกลับมาเลี้ยงอย่างนี้เหมือนเดิม
ครับมาเลี้ยง
แม่ไปทำอะไรต่อครับแม่คลอดแล้ว
แม่คลอดแล้วเราก็เอา เข้ามา คอกโคลีดย้ายมาอยู่อยู่กลุ่มเดียวกับพวกโคลีดนม
โคโครีด คล้ายย้ำกลุ่มเดียวกับโครีดนม
โคลีดนมตอนนี้อาหารข้นก็จะเปลี่ยน
อ่า อาหารข้นก็จะเปลี่ยน
จะเปลี่ยนอาหารหยาบเหมือนเดิมอาหารข้นจะเปลี่ยนพอมาเป็นโคลีดนมเราจะ กินในลักษณะเป็น เป็นทีมา ก็คืออาหารหยาบที่มีข้าวโพด
อืมอ่าอ่า
มีเปลือกสับปะรดมีกากเบียร์
อ่า อ่าทำไมถึงเรียกกากเบียร์พี่มันมีอะไรดี
กากเบียร์หนึ่ง วัวกินแล้วน้ำนมเพิ่ม
กากเบียร์อย่างเดียวนี่ ไอ้ตัวตัวตัวหนึ่งนะตัวนี้ก่อน
ที่เอาตัวเบียร์ไปผสมเนี่ยฮะตัวเบียร์เบียร์ไปใส่
มันมีอะไรพี่
กากเบียร์สดที่ของของเราที่ลงจากรถใหม่ๆเนี่ย
อ่า อ่า
ให้ให้หมอลองเอาตัวอย่างไปวิเคราะห์เพื่อจะเอามาจัดการว่าเราจะให้กินเท่าไหร่อะไรตรงนี้นะ
อ่ามันเป็นไง อ่าอ่า
มีโปรตีนถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โปรตีน
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอเราเห็นต่างได้เลยว่าถ้าไม่กินกากเบียร์ วันหนึ่งนมหายไปเป็นร้อยกิโล
ไอ้นี่กากเบียร์นะ
ครับผม
พี่เลือกพอเอาแล้วมีอีกตัวหนึ่งอะไร
อ่า อีกตัวหนึ่งก็เปลือกสับปะรด
อ่ะเปลือกสับปะรดเปลือกสับปะรด
เปลือกสับปะรด เปลือกสับปะรดที่เราซื้อจากถุงสำเร็จที่เขาเป็นถุงมาให้เราเนี่ย
อ่าโอเคโอเค
ต่อไป ต้นข้าวโพด
อ่าแล้วก็พอมาเพิ่มสามตัวนี้ที่พี่ว่าเนี่ยบวกต้องกินอาหารคนนี้ด้วยนะเหมือนเดิมนะยังต้องกินนะ
ใช่กินเหมือนเดิมยังกินเหมือนเดิม
กินตัวนี้เสริมเข้ามา
ฮะเพียงแต่เปลี่ยนการจัดการตรงตรงนี้เป็นว่ามาทำเป็นทีมา
อ่า ไม่มีหญ้าเลยนี่พี่
ที่ฟาร์มไม่ใช่ใช้หญ้าเลย
เออนี่ผมดูแล้วไม่เห็นมีต้องใส่หญ้าเพิ่มแต่ผมเหลือไปเห็นฟางพี่เอานะ
<laughs> ที่ฟาร์มผม อ่ามีฟาง
อ่า
มีฟาง
มีฟาง
นอกจากอาอาหารหยาบทั้งสามอย่างนี้แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ก็จะมีเสริมฟางจะ ฟางที่เรากินอยู่ก็วันหนึ่งประมาณใช้อยู่สิบก้อน
วันสิบก้อนก้อนเท่าไหร่
วันสิบก้อน ก้อนหนึ่งอ่า ราคาตั้งแต่ยี่สิบห้าถึง สามสิบห้า
ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า
แต่ของเราเฉลี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทเพราะว่าของเราจะซื้อตอนหน้าหน้าฤดูฟางถูก
สามสิบบาท
เราจะเก็บเข้าโกดังไว้
ใช่ตัวนี้ไหมพี่เอามาเป็นไฟเบอร์
ใช่
แทนหญ้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ตรงนี้มาเป็นเป็นเยื่อใย
ถ้าไม่มีไม่ได้ใช่ไหมไม่มีไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ก็ก็ข้าวโพดมีแล้วนี่ไฟเบอร์ก็มีนี่
มีแล้วแต่ว่าก็มีไม่ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอ นะครับไม่พอ
อืม
ไม่พออ่าก่อนที่จะมาทำที่จะมากินทำไมถึงมากินกากเบียร์ทำไมถึงมากินสับปะรด
อ่า อ่านั่นนั่นน่ะ
ทำไมถึงจะมาเสริมไอ้ตัวเนี้ย
อ่าทำไม
ทำไมถึงจะมาทำตรงเนี้ย
อ่า
ผมก็มีการเก็บข้อมูล ตั้งแต่ ก่อนปีห้าสาม
อืม
ก่อนปีห้าสามเนี่ยซึ่งเราก็เลี้ยงเหมือนชาวบ้านธรรมดาก็คือกินต้นข้าวโพด
อ่าข้าวโพด
กินอาหารข้นธรรมดา
อาหารก็อ่าแค่นั้นแหละ
กินอาหารข้นกินต้นข้าวโพดกินหญ้ากินอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าวิธีการ
ไม่ได้เสริมไปเลย ไม่ไม่เสริมไปเลย อ่า
มีอาหารที่เราเรากิน
โอเคโอเค
ปรากฏว่าจากที่เราเก็บข้อมูลเนี่ย
อืม
เราทำน้ำนมเฉลี่ย
อืม
นะครับเราทำน้ำนมเฉลี่ยเนี่ยอยู่ ได้เฉลี่ยต่อตัวต่อปีนะอยู่ที่ไม่เกินสิบสองกิโลต่อตัวต่อต่อวัน
อืมอืม สูตรเดิมนะสูตรเดิมนะ
ฮะ
สูตรเดิมนะ
เลี้ยงเลี้ยงแบบ
แบบดั้งเดิมเลยดั้งเดิมอ่าอ่าอ่า
กินหญ้ากินข้าวโพดกินอาหาร แบบเดิมๆที่ชาวบ้านเลี้ยงกันทั่วๆไปเฉลี่ยอยู่ได้ประมาณสิบสอง
เฉลี่ยสิบสองอ่า สิบสอง
ครับผม
อาหารอาหารคนเริ่มค่าใช้ลดลงไหม
อ่าตอนนี้ลดลง
ลดลงอ่า
ครับผมตอนนี้เราใช้วิชาการเข้ามาตอนตอนใหม่ๆเราก็
ไม่รู้
ยังไม่ได้ใช้อะไรตรงนั้นก็คือบอกที่ที่บอกว่าเราได้อาศัยความรู้จากสัตวแพทย์ที่คุมฟาร์ม
อ่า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  อ่าโอเคโอเคเข้าใจละ
อ่าจาก
ใส่นี้ไปใส่นี้ไปใส่ทีมอะไรปั๊บอืม
บริษัทมาให้คำแนะนำว่า อ่าแค่ไหนถึงจะพอ
อืม
นะครับแค่ไหนถึงจะพอดีกับวัวเราไม่ให้มันกินแล้วเหลือเอาเงินไปทิ้งเปล่าๆนะครับหรือให้น้อยเกินไปไม่เพียงพอกับความต้องการของวัว
อืม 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 ครับ
ตรงนี้ นะครับ
อืมก็แสดงว่าไอ้นี้เปรียบเสมือนเป็นหัวเชื้อเนี่ยตัวเดิมอ่ะไอ้นี่ใส่ไปไอ้นี้ถ้าใส่ตัวเดิมก็ต้นทุนมันไม่ได้ลดเลยลองมองมาลองลดนี่ดูใส่นี้เข้าไปเนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
ก็ลดหันคนลงใช่ไหมครับ
ใช่ ก็มาลดทีหลัง
วิชาการเริ่มเปลี่ยนจากนี้มานี่ไงที่บอกไง
ครับเริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยน
เริ่มเปลี่ยนไง
เริ่มเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ทำไมไม่เอานี่เดิมๆไว้ล่ะทำเท่าเดิมนี่ก็เพิ่มเข้ามา
ฮะ
ก็ด้วยด้วยคำว่าต้องต้องลดต้นทุนก็ต้องมาคำนวณกันตรงนี้
ใช่ ครับ เมื่อกี้นี้ที่พอทำทีมอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกถึงว่าเราใส่ตามคำแนะนำเนี่ยอยู่ที่อัตราส่วนอยู่ประมาณ อ่าสองสองต่อหนึ่ง
สองตัวหนึ่งโอเคสองตัวหนึ่ง
นะฮะที่ที่ใช้อยู่ทั่วๆไปอยู่ประมาณสองต่อหนึ่ง
สองหนึ่งก็คือนมสองโล
อ่า อ่านมนมหนึ่งโลใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมหารข้นหนึ่งโล นมสองหารหนึ่ง
คราวนี้ ในวัวรีดเราเนี่ย
อืม
ถ้าเราทำกันนี้ทุกตัวคือได้อาหารข้นเท่ากันหมดใช่ไหมฮะไอตัวสามสิบโลก็ได้
ก็
ได้เท่ากับไอตัวนมสิบโล
สองตัวหนึ่งอ่าอ่าอะไรไง
อ่าผมก็ อ่ามา ให้ให้ให้หมอที่ ที่ดูแลฟาร์มช่วยคิดว่า เราจะใช้สูตรอาหารสักกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ที่มันเป็นกลางๆที่มันไม่ต่ำที่มันไม่สูง
อ๋อ ไอ้นมมากก็ได้เท่าไหร่นมน้อยต้องได้เท่าไหร่เนี่ยอ่าอ่าอ่า
อ่าฮะให้มันอยู่กลางๆแล้วก็มาคิดตัวที่ต่ำสุดในฝูงว่าควรจะได้รับอาหารข้นเนี่ยโดยดูจากน้ำนมที่ได้ต่อวันว่าเฉลี่ยน้ำนมที่ได้ต่อวันเนี่ยณวันนี้อยู่ที่ประมาณสิบสองกิโลเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่สิบสองกิโล
อ่า อืมอืมอืมโอเค
ก็ต้องกินอาหารข้น หกกิโลต่อตัวต่อวัน
ตัวตัววันนะ
ครับผมโดยประมาณ
อาหารข้นนะ
คราวนี้เราก็จะมาแบ่งเพราะว่านมมันไม่ได้สิบสองกิโลทุกตัว
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
ทุกตัว
ถูกต้อง
เราก็จะมาดูฐานต่ำสุดว่าต่ำสุดเนี่ยควรให้เท่าไหร่แล้วเราจะเสริมอีกเท่าไหร่
อ๋อ
ก็คือ มาตักเสริมไอ้พวกที่น้ำนมมากๆมาตักเสริมแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในอัตราส่วนที่ว่าสองต่อหนึ่งอยู่นะเพราะว่าวัวเราเนี่ยเรารู้เราเป็นคนเลี้ยงเรารีดว่าไอ้ตัวเนี้ย
ตักเสริม อ่า นี่แสดงว่าแบบวัวพี่พวก รู้ว่าตัวไหนตัวไหนใช่ไหม
ตัวไหนให้น้ำนมเท่าไหร่
อ่า
เราจะมีข้อมูลของเราอยู่ ถ้าตัวถ้าจำไม่ได้ต้องจดไว้ไอ้ตัวนี้ให้นมสิบห้ากิโล ต้องกินอาหารอย่างน้อยเจ็ดโลครึ่ง นะฮะวันหนึ่งต้องกินอาหารให้ได้เท่านี้ เราใส่ฐานไปแล้วเนี่ยสี่กิโลเฉลี่ยทั้งฝูงสี่กิโลไปแล้วทุกตัวได้สี่หมด ได้สี่เท่ากันหมด
ตอนนั้นหกนี่มาสี่เลยใช่ไหม
คือเฉลี่ยแล้วต้องได้หก
หกเฉลี่ยหก อ่าแต่ว่า
แต่ว่ามันไม่ได้หกทุกตัว
มาดูทุกตัว
เราผสมในถังเนี้ยมาแค่สี่
อ่า
เฉลี่ยแค่สี่
แค่นี้แค่สี่
เหลืออีกสองเอาไปไหนอีกสองเอาใส่รถเสริมไอ้พวกที่
อ่า เสริมตัวที่เรารู้
ที่เรารู้ที่เราไอ้ตัวนี้ให้นมเราเจ็ดอ่าให้นมเราสิบสิบสิบกิโล
แล้วพี่แล้ว อ่า
ในรถเรามาแล้วสี่
ไม่ได้ไม่ล็อกไม่ไม่ได้ล็อกวัวอะไรนะหรือว่า
มันต้องกินห้า วัววัวเราล็อกครับวัวเราล็อก
ล็อกใช่อ๋อวัวล็อกโอเค
ล็อกวัวเราเข้ากินนี่จะล็อกทุกตัวแค่ว่าปล่อยกินอย่างอย่างนั้นทำไม่ได้อย่างนั้นทำไม่ได้เราเราไม่ได้ไม่ได้แบ่งกลุ่มแต่ว่าวัวเราล็อกล็อกไว้ทุกตัว
เอา มันก็แย่งกันอีกนะ โอเคไม่ได้ไม่ได้ เสริมอาหารข้นนี้ใช่ไหม
นะครับ เสริมอาหารข้นให้ครบให้ครบตามปริมาณน้ำนม
ของตัวมันของตัวนั้น
ครับคือเมื่อกี้บอกว่าฐานมีแค่สี่
โอเค
ฐานมีแค่สี่คือสี่นี่ได้ทุกตัวไอ้ตัวนี้
อ่า
นมสิบมันต้องได้เท่าไหร่อ่ะห้า
อ่า
ห้าเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมต้องเสริมตัวนี้ตัวที่ได้สิบเนี่ย
อ่าสิบห้าถูกต้อง อืม
อีกหนึ่งกิโล
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ตักเสริมทีหลัง
ทำอย่างนี้ประจำ
อันนี้ ทำอย่างนี้ประจำทุกวัน นะครับปัจจุบันก็เฉลี่ยเฉลี่ยทั้งปี
อืม
ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าต่อตัวต่อวันทุกวันนี้นะทุกวันนี้
วันนี้ได้ความรู้อะไรมากมายสิ่งที่อดีตถึงปัจจุบันนี้ก็เราต้องขอขอบคุณนะครับที่
ครับ ครับ
โดยตามเวลาแล้วจริงๆแล้วโอ้โหมันอีกมากมายเนาะ
ครับผม
ลึกละเอียดคงจะมีภาคต่อไปพี่
ครับครับ
ที่จะมาพูดคุยกับพี่ครับพี่ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ